กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็ผม C1 วันนี้ ผมอยู่ในอ่าเกมเนี่ยเกมชื่อเนี่ย อ่านอนสู้ผีครับผมพิมพ์ไปนอนสู้ผีมันจะขึ้นนะ แล้วผมจะมาบอกวิธีโหลดกันมันจะมีแอปแอปหนึ่งครับ ชื่อ Tap เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ อ่ามันจะมีให้โหลดเกมนี้อยู่ครับผม นั่นแหละต้องไปอนุญาตอะไรในเดี๋ยว ผมหาลิงก์ให้แล้วกันนะ ผมหาลิงก์แอปนี้ให้ แล้วก็ไปโหลดกันเอา นอนสู้ผีอะ แล้ว เกมเนี้ยมันทำอะไรได้นี่เดี๋ยวผมพาเข้าไปเลย ซึ่งเกมเนี้ยถ้าเราเล่นอะ เราไม่เคยเล่นกับคนเลย เราเล่นกับบอททั้งนั้นนะ ที่เราแพ้เราแพ้บอท ทุกคนต้องทำความเข้าใจนะเราไม่เคยเล่นกับคนแม้แต่ครั้งเดียว ที่เราเล่นกันเนี่ยเราเล่นกับบอทไม่มีคนเลย เข้าใจปะ นั่นแหละ สู้กับบอทหมดอะเกมอย่างเงี้ย ไม่ว่าจะเกมไหนอะแอปเอ่ออันไหนอะก็สู้กับบอทหมดนะผมเคยเล่นแล้วหมดแล้ว ไอตอนที่ผมเป็นผีผมก็สู้กับบอท ใช่ปะแต่บอทแม่งโหดเกินไง นั่นแหละอันนี้ก็บอท แต่ผม เข้าไปเล่นให้ดูแล้วกัน ไปเข้าไปเล่นดีกว่า นี่นะเข้าหาห้องละ ไม่ตัดแล้วคลิปนี้ไม่ตัดอะไรทั้งสิ้น นี่ ถ้าผมแพ้ผมก็แพ้เลยเนี่ยคลิปแรกเลยเออลงเรียวๆเลย เวลาเที่ยงคืนด้วย ชิบหาย มา กดเลย นี่มาละ เดินโคตรช้าเลย นี่ผมเอาห้องนี้เลยเนี่ย ห้องประจำผม น่าจะเป็นเพราะอัดคลิปด้วยแหละดูทรงอ่ะ นี่ ผมเลือกที่จะเอาอันนี้ก่อน อัพเลยเอ้ยผมเบาเสียงก่อน นี่เบาเสียงประมาณนี้ โอเค นี่นะ อัพเตียงก่อนอัพเตียงก่อนมันไม่มาตีประตูเราเราอัพเตียงไปก่อน โอเค นี่นี่นี่มาตีแล้วใช่ไหมเราอัพเตียงไปก่อน เฮ้ยเราอัพนี้ก่อนไอ้เหี้ยโอ้ อัพนี้ต่อ มันบอกให้อัพประตูก่อน แพ้แน่เลยว่ะเฮ้ย เฮ้ยทีมเรายังไม่ตายนะเราน่าอาจจะชนะได้ อัพอันนี้ก่อนนะมันมันมีเงื่อนไขอยู่ตรงนี้นะดูเอานะ อันนี้ไม่ต้องใช้เงื่อนไขเราอัพกดอัพได้เลย กด ถึงร้อยปุ๊บเรากดอัพ มันไม่ยังไม่มาตีประตูเราอย่าเพิ่งไปอัพ เปลืองเงิน เสียเวลาด้วยกว่าจะเงินจะขึ้นนี่เงื่อนไขขึ้นแล้วใช่ไหม เราก็กดอัพนี้ตามเงื่อนไขเลยทำตามเงื่อนไขไปเรื่อยๆแต่เราอัพเตียงเป็นหลักนะอีกเตียงเพิ่มเงินเยอะมากนี่ เอาวันนี้งานหนึ่ง ให้ดูผีดิ ผีวิ่งอย่างเร็วอ่ะ น่าจะเป็นเพราะอัดคลิปด้วยมั้งเนี่ยมาเลยแหลกไป ดูผีตีช้า เกมช้าๆลงเออ มาแล้วมันมาแล้วอ๋อไปตีด้านล่างไปตีห้องล่าง นี่ นี่ถึงห้ายัง มันถึงห้าแล้วเรากดอัพเตียง แล้วกดอัพนี้อีกทีหนึ่ง นี่เห็นไหมไม่ไม่ต้องใช้เงื่อนไขอัพเลย ดูผีอ่ะ ผีมาตีประตูเรา เฮ้ยไม่ตีว่ะ ชิลจัดว่ะรอบเนี้ยเพื่อนไม่ตายเลย บอทยังเถื่อน อัพเลย นี่พอเราอัพเตียงไปเสร็จแล้วเอาเอเนอ่า energy มา ก็เรียกว่า ทำไฟฟ้าที่ทำไฟฟ้าอัพมาก่อนเอาออกมาก่อนเลย ออกมาเยอะๆออกมาเพื่ออะไรนี่ เราจะได้แร่ด้วยไง ประมาณนั้น เอามาเยอะ อันนี้มันเงื่อนไขอะไรอ่าประตูสาม ประตูระดับสามเราก็กดอัพเลย นะมันต้องใช้ energy รอรอ รอเงินด้วยเงินก็เด้งช้าเหลือเกินแต่บอทนี่โหดจริงๆเลยดูดิ จะโหดไปไหนกันไม่รู้ เอานี้ก่อน รอสาม easy ดอสามครับอ่ะมา ดอสาม easy easy อยู่แล้วง่ายๆครับผม ไวๆแป๊บเดียว น่าจะชนะก่อนนั่นนะดูทรงเนี่ย บอทกากมากสุดๆกากสุดๆไม่มีความเก่งเลย แต่นะถ้าบอทเนี่ยบอททีมเราตายเราก็แพ้ เราไม่มีทางสู้บอทได้ อัพเตียงไปก่อน ทำตามผมก็ได้เนี่ย ตามผมก็ มันก็ไว แต่ก็ไม่ได้ไวขนาดนั้น นี่นี่เพื่อนโดนตี นะบอทจะตายแล้วเห็นไหมตายชนะจบ โคตรง่าย อ่ะคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วมีแค่นี้แหละ ทุกคนต้องหาโหลดเอานะเดี๋ยวผมให้ลิงก์ไปนะ ถ้าผมไม่แนบลิงก์แสดงว่าผมผมลืมเอางี้ดีกว่า อ่าแอปชื่อ tap tap นะเดี๋ยวผมเอาลิงก์ tap tap ไว้ให้แล้วก็ไปโหลดกันนะ นั่นแหละให้ลิงก์แค่นั้นพอ หาโหลดเอาเองพิมพ์ชื่อเอาเองนะเจอกันครับวิดีโอหน้ามีอะไรเดี๋ยวพาสอนไปไปเจอกัน